สวัสดีครับ เอ เอส พี และ T-Sport เจ็ด นะครับ ขอพาท่านผู้ชมนะครับมาชมศึกฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ เปิดบ้านเล่นกับระยอง เอฟ ซี นะครับ ทีมผู้บรรยายวันนี้ครับมีคุณรัชนิพงศ์วรสลินนะครับกับผมมนชัยสุโขนะครับมาร่วมบรรยายเกมแข่งขันในนัดนี้ครับ วสินทร์เกตดำรงเข็มทองให้สัญญาเริ่มเกมนะครับ เป็นทางฝั่งของทีมเยือนอย่างระยอง เอฟ ซี ในเสื้อแดงนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับกิติไกร โดนปั๊มปั๊มเราได้ครับมาครับดาบิสคุเอบ้าดวลกับเดนิสเนบัส เปิดเข้ามาตรงนี้มีช่องได้ซัดข้ามคานออกไปครับกิติไกรโอ้โห
ครับ ตักมาให้แล้วก็ยกอีกทีครับโอ้โหแต่ยกแรงเกินไปครับกิติไกรพลาดโอกาสไปนะครับที่ จะเป็นประตูขึ้นนำให้กับระยอง เอฟ ซี ครับ
เนบัสก็ไปอ่านจังหวะของดาบิสคุเอบ้าผิดด้วยนึกว่าจะยิงนะครับ นนทวัฒน์เข้าช่องนี้มามีพื้นที่แต่งแล้วได้ซัดตรงนี้โอ้โหมีโอกาสได้ลุ้นเลยครับจังหวะจบของอยุธยายูไนเต็ดครับ
นี่ครับดูครับ แตะไปแล้วก็โอ้โหนี่ถ้าเข้าจะสวยมากเลยนะครับ แต่บอลข้ามคานออกไป แต่ทางด้านของสุวัฒน์นี่ขาตายไปแล้วนะครับจังหวะพลิกหนี
เก็บบอลแถวสองครับ วสุสุวกิจเหวี่ยงบอลมาซ้ายตรงนี้ถึงอดิศักดิ์ล้ำหน้าไปแล้วนะครับ
โอ้โหล้ำหมด อืม แต่อดิศักดิ์นี่ ไม่แน่ใจว่าดูเหมือนจะไม่ล้ำนะครับแต่มันมีตัวล้ำอยู่ก่อนหน้านี้แต่ไม่ได้เล่นนะครับ เป็น
เคาะบอลออกให้กับพงศินธานาเปิดลูกนี้ไม่ดีครับพงศิน ขยับของทัชพลออกซ้ายซ้ายตรงนี้แทรกตัวเข้ามาของบรรลุฤทธิ์อ้าวเข้าทางของบรรลุฤทธิ์แล้วครับรามอนบรรลุฤทธิ์พยายามที่จะตัดเข้าในก็ยังติดสุวัสด์อยู่ครับ ทัชพลชัยยันเล่นกับเซยะโคจิมะครับเคาะคืน ซอนยูจ่ายลูกนี้ปล่อยให้บอลเดินทางครับมาครับจิรวัตรจิรวัตรโยกตัดเข้าในกรอบเขตโทษแล้วเลือกปาดมาตรงนี้ยังติดได้ซัดแล้วครับโอ้โหไปติดรามอนโรดริเกสครับไม่งั้น หนึ่งศูนย์ แน่ครับ
หลุดเข้ามาของจิรวัฒน์ทางด้านขวาแล้ว ปาดเรียกเข้าไปติดสุวัฒน์ก่อนครับแล้วยิงอัดเลยโอ้โห
อืมเกือบเปลี่ยนทางเหมือนกัน ของสลันยูได้เช็ดแต่ว่าไม่ผ่านเกมรับของระยองครับเก็บแถวสองได้ตรงนี้ได้ยิงของสลายุทธไม่ตรงกรอบครับโอ้โหได้ซัดจ่อๆเหมือนกันนะครับสลายุทธอยู่สืบเชื้อ
อยุธยาได้ลุ้นเลยครับดูครับ ไหลให้เลยครับแล้วโอ้โหยิงลอดบล็อกมา สามสี่ คนครับ แต่ยังดีที่ไม่ตรงกรอบครับตรงนั้น
เข้าช่องนี้สวยเลยครับทันพิสิทธิ์ ทันพิสิทธิ์ให้ซ้ายถึงเทพิทักษ์เทพิทักษ์ให้ให้ช่องนี้ถึงอดิศักดิ์ได้ เหมือนจะผ่านบอลมาให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ
เทพิทักษ์นี่ไหลให้สวยมากครับเข้าซ้ายแต่ว่าน่าจะเลือกผ่านครับแล้ว มันไม่แม่นเลยครับ
แชมเปี้ยนชิพ matchday ที่ สิบสอง นะครับอยุธยายูไนเต็ดกับระยอง เอฟ ซี ครับได้ตัดมาตรงนี้อดิศักดิ์ได้มองตรงๆไปตรงตัวของโสพลวิทย์นะครับโอ้โห
ดูครับบอลจากขวาเนี่ยเปิดมาแล้ว หม่งแต่ว่ามันตรงตัวของโสพลวิทย์นะครับ ดูครับ แรงอยู่นะครับแต่ว่า ไม่ห่างตัวกันเลยทุบทิ้งออกไปได้ครับสมบูรณ์วิทย์
ด่วนกับเดนิส เนบาสครับแล้วเปลี่ยนบอลไปขวาตรงนี้มีพื้นที่ของกิติไกรวนหาบอลอยู่ได้ซัดตรงนี้ไปตรงตัวของโสพลวิทย์ครับ
ดูครับจับแล้วหมุนไม่ยิงด้วยซ้ายครับยิงขวาไม่ได้แล้ว นี่ครับ ล้มตัวขวาไม่ได้ครับสมบูรณ์
บอลยาวของระยองตกพื้น บังไม่ให้เล่นง่ายๆพยายามที่จะฟ้องเอาจุดโทษครับผู้ตัดสินสะบัดมือไม่ให้ครับ บิดคุยบ้าครับ
บอกไม่มีอะไรครับดูครับ
หวาดเสียวกัน กัปตันทีมของอยุธยาข้ามบอลสวยครับสรายุทธอยู่สืบเชื้อลองวัดดูไปถึงปรุลิศด้วยครับจับบอลแรกดีแล้วได้ซัดตรงนี้
ลูกเปิดของสรายุทธนี่โอ้โห แม่นมากนะครับกดด้วยซ้ายโดนเร่งมาด้วยครับรามอนมาเร่งครับ สุดท้ายยิงออกไปแล้วก็จบครึ่งแรกครับ
เอาครับผู้สินเกตดำรงเข็มทองนะครับให้สัญญาณในครึ่งเวลาหลังนะครับเป็นอยุธยายศถิ่นนะครับในชุดฟ้านี่ บุกจากขวาไปซ้ายได้เริ่มเกมก่อนนะครับ กิติไกรจันทรักษาเลี้ยงรอเวลาให้กับดาบิดคุยบ้าเข้าซ้ายลองกดดูไม่ตรงกรอบครับ
ก็ย้ายมาจากขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับเมื่อปีแล้วเนี่ยอยู่ขอนแก่น
ที่มากนะครับ ทัชพล วางบอลยาวๆให้กับสรายุทธอยู่สืบเชื้อแล้วไปด้วยครับสรายุทธมีโอกาสได้ คลองบอลแล้วไหลขึ้นกลับมาแถวสอง ผู้ตัดสินเป่าเลยครับลูกนี้ ถือเป็นจุดโทษนะครับจังหวะเข้าบอลตรงนี้ครับสุวัฒน์พยายามที่จะบอกว่าสรายุทธอยู่สืบเชื้อเนี่ยพุ่งนะครับ
เป่าเป็นจุดโทษที่ครับม้วนมาเนี่ย จ่ายให้เพื่อนแล้ว เดี๋ยวต้องดูภาพช้าอีกครั้งครับว่าโดนปลายเท้าของสุวัฒน์หรือเปล่านะครับ นี่ครับหมุนหนีรามอนแล้ว แต่ไทยลีกสองเนี่ยเป่าแล้วเป่าเลยนะครับไม่มี วี เอ อาร์ นะครับ
วันนี้ยิงนี้เป็นเซยะโคจิมะนะครับนักเตะ โควต้าเอเชียของอยุธยาแล้วซัด หนึ่งศูนย์ เลยครับอยุธยาขึ้นนำระยอง เอฟ ซี แล้วครับ
ประตูแรกของชัยยะในซีซั่นนี้นะครับแล้วก็เป็นประตูให้เจ้าถิ่นขึ้นนำครับหนึ่งต่อศูนย์
เอาภาพช้าที่ตัดมาให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยสไลด์มาจากด้านหลังนะครับ
แล้วก็ยิงเข้าไปตรงกลางนะครับลูกยิงของเซยะ ก็ไม่ตรงกลางมากครับแต่ว่าไม่ห่างตัวของ
สายุทธให้โอ้โหวรุฤทธิ์สอดมาตรงนี้สุภวัฒน์สุภวัฒน์ทันครับ เกือบที่จะได้หลุดเข้าไปของบอลไปยิงเหมือนกันนะครับวรุฤทธิ์เล่นเลยครับ สายุทธอยู่สืบเชื้อ ฟรีคิกของทีมเยือนครับระยอง เอฟ ซี โดยดาบิดคุเอบ้านะครับ หยอดเข้ามาของดาบิดคุเอบ้าได้มงชงมาตรงนี้ จับบอลแรกไม่ดีแล้ว
ครับ ดูครับดาบิดคุเอบ้าเปิดเข้ามาแล้วมงตั้งเข้ามาแล้วจับได้แล้วนี่ครับ
เป่าขึ้นขวาตรงนี้ลากมาแล้วครับ อยุธยาคืนมาปลุลิศได้ซัดโอ้โหเกือบเข้าเหมือนกันนะครับลูกนี้ยิง อัตพงศ์หรือว่าดาบิดคุยบ้านะครับ เป็นอัตพงศ์ซัดลูกนี้ไปตรงตัวโสพลวิทย์ครับยิงดีนะครับแต่ว่า โสพลวิทย์ดีกว่าครับ
ดูครับบรรจงกดเลยครับแต่ว่า
วสุศิวกิจอยู่ครับเกมจะสวยของระยองก็ยังไม่แม่นนะครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับ เป็นอยุธยายูไนเต็ดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะระยอง เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ก็ได้ประตูชัยจากจุดโทษของเซยะโคจิมะครับนาทีที่หกสิบครับทำให้เจ้าถิ่นครับ เก็บสามคะแนนครับ
วันนี้เวลาในการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับ คุณรัชนีพงศ์วรสลินและผมบุญชัยสุโขต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ